สวัสดีครับวันนี้พามาดูกล้วยแดงที่อนุบาลไว้นะครับ ลักษณะของกล้วยแดงที่อนุบาลไว้แล้วก็ รดน้ำ ไม่ต้องขยับ วางไว้อย่างนี้เลยนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนสี สวยขึ้น แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้วยที่มาจากเยื่อ ตอนนี้ กล้วยที่ผมอนุบาลไว้ ดูเล่นๆก็มีหลายต้น นี่ก็จะเป็นรุ่น รุ่นแรกๆเลยนะครับ ลายลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าลายฮาฟ นี่ครับมีเยอะนะครับ นี่ก็เริ่มแดง หลังจากที่เราออกจากอบแล้วก็เอามาผึ่งแดด แบบนี้ไว้เลย นี่รุ่นนี้ที่ เพิ่งออกจากอบนะครับ ใบจริงก็จะเริ่มมา ตรงนี้เขาเรียกว่าใบจริงไหมฮะ ถ้ายังหงิกอยู่นี่เราเรียกว่าใบเลี้ยงที่ออกมาจาก ขวดแก้ว เนื้อวุ้นนะครับพวก ใบวงกลมแล้วก็ม้วนลงไปนี่นะครับ นี่แบบนี้เหมือนกันนะ แบบนี้นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง แต่ลายยังไม่ออก ถ้าธรรมดาแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าลายเม็ดฝนก็คือมันจะมีแดงมากกว่าสีเขียว อันนี้จะเป็นลายพื้นๆนะครับก็ กำลังสร้างลายโดยการใช้สีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รุ่นที่ลงกระถางแล้ว แบบนี้นะครับ ข้างล่างก็จะปลูก นี่ไว้นะเป็นตัวทดลอง นี่ เดี๋ยวนะ ตัวนี้วัชพืช <laughs> นี่ก็เป็น วัชพืชนะครับ เพาะสามวันขึ้นมาขนาดนี้ถือว่าใช้ได้ นี่ก็เหมือนกันจะพาพวกเรามาดู อันนี้เป็นกระท่อมที่เพาะไว้ พอขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะเอา มาออกแดด กระตุ้นให้เขาโตขึ้น อันนี้อยู่ในถาดอนุบาล แบบนี้ ไว้ห้าหลุม แบบนี้ หลังจากที่เราอนุบาลแล้วก็ต้องหาอะไรมาครอบไว้กันลมกับกันกันความร้อนแล้วก็สเปรย์น้ำแทบทุกวัน อันนี้ใส่ถุง แล้วนี่ครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับ ก็ประมาณสองเซนขึ้น นี่ครับ นี่อยู่ในฐานอนุบาลนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ